คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 40 วันสู่ชีวิตที่มีชัยชนะอย่างครบบริบูรณ์ทุกด้าน วันนี้เป็นวันที่ 20 ของ 40 วันแล้วนะครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้เรายังอยู่กับชาวยิวที่บริเวณภูเขาซีนายนะครับ อยู่ในหนังสืออพยพบทที่ 32 ถึง 33 ต่อจากเฝ้าเดี่ยวเมื่อวานนะครับ ผมขอสรุปย่อๆดังนี้ โมเสสอยู่บนยอดเขาซีนาย สนทนากับพระเจ้าสองต่อสอง โดยพระเจ้าก็ประทานบัญญัติ 10 ประการให้พร้อมกฎหมายย่อยๆสำหรับดูแลประชากรของพระเจ้า 3 ล้านคน ประมาณ 600 ข้อนะครับ และพระเจ้าก็ประทานวิธีสร้างพลับพลาที่ประทับของพระเจ้าอย่างละเอียดด้วย โมเสสก็คุยกับพระเจ้านานถึง 40 วันเลยนะครับ คราวนี้เมื่อชาวยิว 3 ล้านกว่าคนเห็นว่าโมเสสหายไปหลายวัน ก็เริ่มระส่ำระสายนะครับ พวกเขาตอบสนองต่อสถานการณ์นี้อย่างไรรู้ไหมครับ พวกเขาจึงพากันมาหาอาโรนให้ทำรูปปั้นลูกวัวทองคำขึ้นมา เพื่อจะได้นมัสการแทนพระเจ้า อาโรนก็ไม่ห้ามนะครับ อาโรนนี้ก็เปรียบเสมือนผู้ช่วยศิษยาภิบาลในยุคนี้นะครับ คือพอสบหายตัวไปนาน ผู้ช่วยสบแทนที่จะห้ามปรามไม่ให้ทำแต่กลับให้ท้าย จนชาวยิวพูดกันว่า อิสราเอลเอ๋ย รูปปั้นวัวทองคำนี่ก็คือเทพเจ้า ผู้นำพวกเราออกมาจากอียิปต์ เห็นไหมครับพี่น้องมันน่าตีไหมครับพี่น้อง พระเจ้าแท้ๆที่นำพวกเขาออกมาจากอียิปต์แต่พวกเขากลับพูดว่าเทพเจ้าวัวทองคำเป็นคนนำพวกเขาออกมาจากอียิปต์ ผมอ่านแล้วก็ยังรู้สึกตลกแล้วก็น่าจะโมโหแทนพระเจ้าจริงๆ กับนิสัยชอบกบฏไม่รู้จักขอบคุณพระเจ้านี่ พี่น้องที่รักโมเสสตอบสนองต่อสถานการณ์อย่างนี้อย่างไรรู้ไหมครับ โมเสสก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ทุ่มศิลาจารึกที่มีบัญญัติ10ประการของพระเจ้าลงกับพื้นจนแตกละเอียด แล้วก็ต่อว่าอาโรนกับชาวยิวว่า พวกเจ้าทำบาปต่อพระเจ้าแล้วยังไม่รู้ตัวกันหรือไง แล้วพระเจ้าตอบสนองต่อสถานการณ์นี้ยังไงรู้ไหมครับ พระเจ้าก็ฉุนจัดเช่นกันนะครับ แล้วก็พูดกับโมเสสว่า คนเหล่านี้ดื้อด้านซะจริงๆ เราจะระบายความโกรธโดยทำลายพวกเขาให้สิ้นซาก แล้วเราจะสร้างชนชาติใหม่ขึ้นมาผ่านทางเจ้า โมเสสก็ตอบพระเจ้าไปยังไงรู้ไหมครับ โมเสสก็ยังใจดีสงสารชาวยิวที่ดื้อด้านนะครับ เขาก็อ้อนวอนกับพระเจ้า ขอพระเจ้าให้อภัยอย่าลงโทษชาวยิวเหล่านี้เลย เขาเป็นลูกหลานของอับราฮัม ซึ่งพระเจ้าเคยสัญญาไว้ว่า จะทวีคูณลูกหลานอับราฮัมให้มากมายดุจดวงดาวบนท้องฟ้า พระองค์ยังจำได้ไหมที่เคยทำพันธสัญญากับอับราฮัมเอาไว้ พระเจ้าได้ยินอย่างนั้นก็เลยเปลี่ยนใจนะครับ ก็ไม่ส่งภัยพิบัติลงมาทำลายล้างชาวยิว แต่พระเจ้าก็งอนนะครับ บอกโมเสสว่าเอาละ เราจะไม่ทำลายพวกนี้ แต่ว่าเราจะไม่ไปด้วยนะ เราจะไม่ทรงสถิตอยู่ด้วยแล้ว เพราะเราเกรงว่าเราจะห้ามใจไม่อยู่ ถ้าเห็นพวกนี้ทำอะไรดื้อด้านแล้วเราก็จะอดไม่ได้ที่จะทำลายล้างคนเหล่านี้ เอาเป็นว่าเราจะส่งทูตสวรรค์นำหน้าพวกเขาพาไปคานาอันแทน แล้วโมเสสก็ทำยังไงครับ โมเสสก็ต่อรองพระเจ้านะครับ บอกว่าขอให้พระองค์ไปด้วยเถิดนะ เพราะถ้าพระองค์ไม่ไปด้วยผู้คนก็จะลือกันไปว่า พวกเราชาวยิวไม่เป็นที่โปรดปรานของพระองค์ แล้วพวกเราก็ไม่ได้เป็นชนชาติที่มีอะไรพิเศษกว่าชนชาติอื่นๆในแผ่นดินโลกนี้ ดังที่พระองค์เคยพูดว่าพวกเราเป็นชนชาติพิเศษที่พระองค์เลือกสรรไว้ให้เป็นตัวแทนของพระองค์ต่อสายตาชาวโลกไงล่ะ พระองค์ยังจำได้ไหม แล้วพระเจ้าทำยังไงรู้ไหมครับ พระเจ้าก็เปลี่ยนใจ ก็บอกโมเสสว่าเอาละเอาละ เราโปรดปรานเจ้า ถึงเราจะไม่โปรดปรานชาวยิวเหล่านี้ แต่เราโปรดปรานเจ้า เราจะไปกับเจ้า มาถึงตรงนี้ให้คุณกดสต็อปนะครับ แล้วก็ลองใคร่ครวญบทสนทนาระหว่างโมเสสกับพระเจ้าตอนนี้ดู แล้วก็ดูว่าสถานการณ์ที่ชาวยิวทำรูปปั้นวัวทองคำขึ้นมาเนี่ยนะมันเป็นยังไง ลองพิจารณาวิธีตอบสนองต่อสถานการณ์ของตัวละคร3ฝ่ายนะครับ คือฝ่ายชาวยิว แล้วก็ฝ่ายโมเสส แล้วก็ฝ่ายพระเจ้า ให้คุณอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า แต่ละฝ่ายตอบสนองอย่างไร และสะท้อนลักษณะนิสัยกับทัศนคติออกมาอย่างไร และถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับชาวยิว คุณจะทำแบบเดียวกับพวกเขาไหม ที่เห็นโมเสสหายไปหลายวัน แล้วก็สร้างรูปเคารพขึ้นมาเองแทนพระเจ้า ติ๊กตอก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  ปิ้ง เอาละครับพี่น้อง ถ้าคุณได้รับเลม่าอะไรก็จดลงในสมุดเฝ้าเดี่ยวไว้นะครับ สำหรับผม เลม่าที่ได้รับก็คือ ผมนึกย้อนไปถึงสมัยตอนที่ผมเป็นผู้เชื่อใหม่ ผมก็ตอบสนองต่อสถานการณ์ คล้ายๆกับชาวยิวนี่แหละครับ สมัยที่เป็นผู้เชื่อใหม่ เวลาผมอธิษฐานขออะไร แล้วก็รอนานมาก พระเจ้าก็ไม่ตอบสักที เหมือนกับว่าพระเจ้าหายเงียบไปไหน ผมก็ รู้สึกสงสัยแล้วก็ ชักหวั่นไหว แล้วก็ผมก็เลยหันไปหาที่พึ่งทางอื่นแทนพระเจ้านะครับ ผมทำยังไงรู้ไหมครับ ผมก็ไปค้นหาในคลิปคำสอนอื่นๆ ที่ไม่ใช่คำสอนจากพระคัมภีร์ เพื่อจะมาแก้ปัญหา ที่ได้อธิษฐานแล้วพระเจ้าเงียบ เช่น ผมก็ไปค้นดูคลิป กฎแรงดึงดูดของลอนดาเบิร์น ใน The Secret หรือไม่ก็ไปดูคลิปพลังจักรวาล หรือไม่ก็ไปดูคลิปพลังควอนตัม แล้วก็ เชื่อตามนั้นแล้วก็มาทำตาม เพื่อหวังว่าจะได้แก้ปัญหา โดยที่ไม่ต้องรอให้พระเจ้าตอบคำอธิษฐาน จนมีช่วงหนึ่ง ผมก็มีไขว้เขวไปกับพลังจิตใต้สำนึกด้วยนะครับ คือคิดว่ามันจะเป็นคำตอบ แต่ต่อมาผมก็รู้ว่า สิ่งเหล่านี้ความเชื่อเหล่านี้ก็ล้วนเป็นรูปปั้นวัวทองคำนั่นเองแหละครับ เมื่อผมได้รู้ตัวแล้ว เมื่อเติบโตขึ้นนะครับ มาเป็นคริสเตียนที่มีความเชื่อมั่นคงมากขึ้น วางใจพระเจ้ามากขึ้น เพราะผมได้ผ่านสถานการณ์มากมาย ที่พระเจ้ายื่นมือเข้ามาช่วยผม ผมจึงได้กลับใจใหม่ เลิกที่จะไปมีความหวังในสิ่งอื่นๆที่ไม่ใช่พระเจ้า แล้วหันมารอคอย การตอบคำอธิษฐานของพระเจ้าแทนอย่าง มั่นคงในความเชื่อที่มีต่อพระเจ้านะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณคิดว่ามีสิ่งอื่นที่สามารถจะช่วยคุณได้ดีกว่าพระเจ้า คุณก็กำลังนมัสการสิ่งเหล่านั้นไปแล้วนะครับ บางคนก็ให้เงินทองเป็นพระเจ้า บูชาเงินทองมากกว่าพระเจ้า เขาบอกว่า เงินทองของเขานี่แหละคือพระเจ้า พี่น้องครับนี่ก็คือรูปแบบหนึ่งของการนมัสการวัวทองคำนะครับ แต่อย่างไรก็ตามคุณอาจจะเคยเห็นผมมีลงคลิปซีรีส์ แนะนำวิธีใช้จิตใต้สำนึกเชื่อมต่อกับพระเจ้านะครับ ก็อย่าเข้าใจผมผิดนะครับ เพราะว่า พลังจิตใต้สำนึกมันมีจริงนะครับ และก็ชาวโลกก็เอาไปใช้ ซึ่งส่วนใหญ่ชาวโลกก็เอาไปแนะนำสั่งสอนกัน แบบโดยไม่มีพระเจ้าอยู่ในสมการนะครับ แต่ผมเอาพลังจิตใต้สำนึกมาใช้ โดยนำมาเชื่อมต่อกับพระเจ้านะครับ เพื่อทำให้เสริมสร้างความเชื่อความศรัทธาในพระเจ้า พูดตอกย้ำความเชื่อให้ตัวเอง ด้วยถ้อยคำจากพระคัมภีร์นะครับ จึงทำให้โฟกัสไปที่พลังไร้ขีดจำกัดของพระเจ้า ไม่ได้โฟกัสที่พลังจิตใต้สำนึกของตัวเองนะครับ ผมก็ยังให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลาง และก็เป็นที่หนึ่ง จึงไม่ได้ผิดอะไรที่จะใช้พลังจิตใต้สำนึก มันก็เหมือนกับคุณใช้สมองท่องข้อพระคัมภีร์นั่นแหละครับ ถ้าคุณไม่ใช้สมอง สมองคุณก็จะสูญเปล่า และถ้าคุณไม่ใช้พลังจิตใต้สำนึกของคุณ มันก็สูญเปล่า แต่ว่าเราเอามันมาเพื่อที่จะเสริมสร้างศรัทธาความเชื่อในพระเจ้านะครับ ไม่ได้บูชาพลังจิตใต้สำนึกเป็นวัวทองคำ แต่ว่าถ้าคุณใช้พลังจิตใต้สำนึก เพื่อที่จะดลบันดาลอะไรบางอย่างที่คุณอยากได้ แทนการรอคอยพระเจ้าตอบคำอธิษฐาน คุณก็กำลังไปผิดทางนะครับ บางทีพระเจ้าตอบคำอธิษฐานช้า หรือไม่ตอบเลย คุณรู้ไหมครับเป็นเพราะอะไร อาจจะถึงเวลาแล้วที่จะต้องหันมาฝึกวินัยให้กับจิตวิญญาณของคุณให้เติบโตขึ้น หันมารับการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยและทัศนคติจากพระองค์นะครับ เพราะอาจารย์เปาโลกล่าวว่าจงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เห็นไหมครับพี่น้อง เราก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจของเรา แม้จิตวิญญาณของเราจะบังเกิดใหม่ แต่ว่าความคิดอารมณ์จิตใจของเรามันยังเกาะติดอยู่กับเนื้อหนังตัวตนเก่าของเรา ซึ่งเต็มไปด้วยกิเลสตัณหา ตรงนี้แหละครับ ที่เราจำเป็นที่จะต้องเข้ามารับการชำระให้บริสุทธิ์จากพระเจ้าไปเรื่อยๆทุกๆวัน ท่านอาจารย์เปาโลกล่าวไว้ใน2โครินธ์บทที่6ข้อ16ว่า วิหารของพระเจ้าจะตกลงอะไรกับรูปเคารพได้ ความหมายก็คือ คุณอย่าเอาอะไรมาเป็นรูปเคารพและนมัสการมันไปพร้อมๆกับพระเจ้านะครับ เพราะว่าร่างกายของคุณคือวิหารที่ประทับของพระเจ้า ดังนั้นเราไม่สามารถจะเอาอะไรมาตกลงกับรูปเคารพได้เลย คุณให้อะไรเป็นรูปเคารพของคุณ คุณนมัสการอะไร คุณไม่สามารถที่จะเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนาย คุณจะเลือกที่จะบูชาเงินทองพร้อมๆไปกับบูชาพระเจ้าไม่ได้ ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดพิจารณาชีวิตตัวเองดูนะครับพี่น้อง อธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ ว่าคุณมีอะไร เป็นรูปปั้นวัวทองคำของคุณ และคุณแอบนมัสการมันแทนพระเจ้าอยู่หรือเปล่า คุณกำลังนมัสการเงินทองแทนพระเจ้าหรือไม่ คุณกำลังให้สามีหรือภรรยาของคุณ เป็นที่พึ่งเป็นที่หนึ่งแทนพระเจ้าหรือไม่ คุณกำลังนมัสการธุรกิจการงานของคุณ แทนพระเจ้าหรือไม่ คุณรู้ไหมครับว่า อะไรที่คุณพึ่งพามัน มากกว่าพึ่งพาพระเจ้า พระองค์ก็จะนำมันออกไปจากชีวิตคุณนะครับ เพื่อให้คุณหันมาพึ่งพาพระองค์เท่านั้น ถ้าคุณเป็นคริสเตียนมานานแล้ว แล้วคุณยังเอาแต่พึ่งพาสิ่งอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้า เช่นพึ่งพาทรัพย์สินเงินทอง และบูชามัน จนเป็นทาสของมัน ทำงานมากมายเพื่อหาเงินให้ได้มากที่สุด แล้วก็ละเลยพระเจ้า ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะมีวันหนึ่งนะครับ ที่พระองค์จะเอามันออกไปจากชีวิตคุณ ถ้าคุณเห็นความสำคัญของคู่ครองหรือสามีภรรยาของคุณ เอาอกเอาใจยิ่งกว่าพระเจ้า ก็จะมีวันหนึ่งที่พระเจ้าจะนำคู่ครองของคุณออกไปจากคุณนะครับ และถ้าคุณเห็นความสำคัญ ของธุรกิจการงาน มากกว่าพระเจ้า ก็จะมีวันหนึ่งที่พระเจ้าจะนำธุรกิจการงานนั้น ออกไปจากคุณนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพระเจ้ารักคุณเหมือนพ่อแม่ที่รักลูก ไม่อยากให้ลูกไปหลงไหลกับอะไรทั้งนั้น อยากให้ลูกเชื่อวางใจในพ่อแม่เท่านั้น เพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะพ่อแม่ที่รักลูกทุกคน ก็มีแต่ความปรารถนาดีอย่างจริงใจต่อลูก จริงไหมครับพี่น้อง พระเจ้าของเราก็เป็นแบบนั้นครับ พี่น้องที่รัก ถ้าคุณทบทวนตัวเองแล้วอธิษฐานถาม พระวิญญาณบริสุทธิ์ และคุณมั่นใจว่า คุณไม่ได้เห็นอะไรสำคัญหรือยิ่งใหญ่ไปกว่าพระเจ้า คุณไม่ได้นมัสการสิ่งใดเลย นอกจากพระเจ้าเท่านั้น ผมก็ขอแสดงความยินดีนะครับ แสดงว่าคุณสอบผ่านข้อสอบเฝ้าเดี่ยววันนี้แล้ว แต่ถ้าคุณพบว่า คุณยังมีนมัสการรูปปั้นวัวทองคำบางอย่างอยู่ คุณอาจจะยังนมัสการเงินทอง นมัสการพลังจักรวาล นมัสการกฎแรงดึงดูด นมัสการพลังควอนตัม นมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หรือนมัสการวิชาการทางโลก หรือนมัสการสามีภรรยาหรือลูกๆของตัวคุณเอง หรือนมัสการธุรกิจการงานของคุณ หรือนมัสการสติปัญญาความรอบรู้ของคุณ ถ้าคุณให้อะไรบางอย่างเป็นที่พึ่ง เป็นเทพเจ้าที่อยู่เหนือพระเจ้า คุณก็กำลังสอบตกเฝ้าเดี่ยววันนี้นะครับ ผมขอหนุนใจให้รีบกลับใจใหม่ สารภาพกับพระเจ้าตรงๆ ก่อนที่จะสายเกินไปนะครับ อย่างไรก็ตาม คริสเตียนเราก็ยังดีกว่าชาวยิวตรงที่ เรายังมีพระเยซูเป็นคนกลาง เป็นปุโรหิตหลวงของเรานะครับ เมื่อเราเชื่อในกางเขนพระเยซูคริสต์ พระเจ้าก็จะอภัยให้แก่เราถ้าเราสารภาพ อย่างจริงใจนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ใช้พระคุณนี้มา ส่งเสริมให้ตัวเองทำบาปมากขึ้นนะครับ เราใช้ความเชื่อในพระเยซู เพื่อจะได้รับการอภัยจากพระเจ้า และหลุดพ้นจากการฟ้องผิดของมาร แต่ตัวเราเองก็ต้องสำนึกผิดกับใจจริงๆนะครับ และบอกพระองค์ว่า จะละทิ้งทุกสิ่งที่เราเห็นว่าสำคัญ กว่าพระเจ้า แล้วหันมานมัสการพระเจ้าแทน จะรอคอยการตอบคำอธิษฐานของพระเจ้าเท่านั้น แล้ว เราก็จะสอบผ่านข้อสอบวันนี้ครับ ถึงตรงนี้ให้คุณถามตัวเองนะครับ แล้วก็พิมพ์เลข1หรือ2หรือเลข0ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พิมพ์เลข0ถ้าคุณไม่เห็นว่า อะไร จะเป็นที่พึ่งของคุณมากไปกว่าพระเจ้า คุณไม่นมัสการสิ่งใดเลย นอกจากพระเจ้า คุณให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าของคุณจริงๆ คุณให้พระองค์เป็นศูนย์กลาง และเป็นที่หนึ่งในชีวิตของคุณแล้ว ไม่มีวัวทองคำ อะไรอีกเลย ถ้าคุณเป็นแบบนี้ก็พิมพ์เลข0นะครับ ผมขอแสดงความยินดีด้วย พิมพ์เลข1ถ้าคุณยังมีรูปปั้นวัวทองคำของคุณอยู่1สิ่ง พิมพ์เลข2ถ้าคุณยังมีรูปปั้นวัวทองคำ2สิ่ง พิมพ์เลข3หรือ4หรือ5หรือ6หรือ7ถ้าคุณมีรูปปั้นวัวทองคำ ตามจำนวนที่คุณยึดไว้เป็นรูปเคารพของคุณ เอาละครับพี่น้อง วันนี้เราก็จบเฝ้าเดี่ยววันนี้เท่านี้ก่อน พรุ่งนี้มาต่อกันว่า แล้วพระเจ้าทำอะไรกับชาวยิวต่อไป โมเสสทำอะไร และชาวยิวทำอะไร แล้วเราก็จะได้หันกลับมามองตัวเราเองว่า เราตอบสนองต่อสถานการณ์ในชีวิตของเรา แบบไหนอย่างไร พี่น้องครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ